เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ออกเดินอีกแล้วไป หาเลาะกอไผ่ เดินถอยหลังไม่ทันเลย เอ้ย ลูกป่ามันเขาเลย มา โอ้ย ป่ามันเขาเนอะต้องถอยเข้าไป เฮ้ยกี่ ป่ามันป่ามัน ถอยเข้าไปเลยมา มามามา เหยียบป่ามันเขา เขามากวาดคน กินต่อกินต่อ อืม ลงบ่อน้ำเด้อ อื้อหือยุง มา โอ้ย หืม เขากวาดถนนดีๆเอ็มมาทำถนนเขา นั่นแหละนี่ เขากวาดเรียบร้อย ยังมาทำให้สกปรกอีกแล้วยก ยกขายกเหยียบ ไปอืม อืม ไปไป เลอะ นั่น ไป ดึงออกมาก็ลุดติดมามา เขากวาดดีเลยถนน มามามา อยากมาเลาะทุ่ง ชมทุ่งชมท่า มา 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 สุดสิ้นสุดทางแล้ว เดี๋ยวแต่ข้าว วกกลับเลย อืมอุ้ย อะไรขึ้นมาด้วย หวังว่าจะมีหญ้าตรงนี้ลอยเขาตัดไปเลยตุนเขาตัดทิ้งตุน มา มามามาดินยุบ มา มามา มา แล้ว บัดขวาไปเลยบ่ข้างทาง กลับบ้านแล้วครับ หอบเอานี่เขียวๆนี่ ไม่คว้าบ้างบ่เขียวๆนี่ อืมลงไปอีก เออน่ะ ลงไปอืม อืม เออคว้าเอาไปยังเออน่ะ กินไปได้บ่หอบ หอบเอา หอบคว้า หอบเอา จุกจุกหอบ มา อ้าว กลับบ้านเลย ไป กลับบ้านเถอะ กลับบ้านแล้วครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ